เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะสำนักงานเกษตรอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังพัฒนาศักยภาพกลุ่มยุวเกษตรกรเพื่อเตรียมความพร้อมสู่กลุ่มเข้มแข็งณโรงเรียนบ้านซานางสุชิราอินทองเกษตรอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังเปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอห้วยยอดได้ลงพื้นที่ดำเนินโครงการเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพกลุ่มยุวเกษตรกรกิจกรรมเสริมสร้างและพัฒนากลุ่มยุวเกษตรกรให้มีความเข้มแข็งในกิจกรรมย่อยพัฒนาศักยภาพกลุ่มยุวเกษตรกรเพื่อเตรียมความพร้อมสู่กลุ่มเข้มแข็งโดยมีนางจิราพรบัวแพทย์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านซาและครูดารณีเกตประกอบที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านซาให้การต้อนรับซึ่งปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้กำหนดให้โรงเรียนบ้านซาตั้งอยู่หมู่ที่หกตำบลบางดีอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังเป็นเป้าหมายดำเนินโครงการดังกล่าวทั้งนี้การส่งเสริมและพัฒนากลุ่มยุวเกษตรกรสมาชิกยุวเกษตรกรให้เข้มแข็งและสามารถพึ่งพาตนเองได้นั้นต้องเกิดจากกระบวนการเรียนรู้ร่วมกันภายในกลุ่มและชุมชนในการดำเนินกิจกรรมต่างๆทั้งในระดับของการพึ่งพาตนเองและในระดับของการแข่งขันกลไกหนึ่งที่สนับสนุนให้ยุวเกษตรกรและชุมชนได้รับการพัฒนาอย่างเต็มความสามารถไปสู่เป้าหมายดังกล่าวนั่นคือการนำเอากระบวนการจัดตั้งกลุ่มการบริหารจัดการกลุ่มในขั้นพื้นฐานไปสู่การเชื่อมโยงเครือข่ายการมีส่วนร่วมการเสริมสร้างกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างยุวเกษตรกรให้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันให้มีความสามารถในการจัดการกับทรัพยากรในท้องถิ่นอย่างชาญฉลาดรวมทั้งการนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาประยุกต์ใช้ในการขับเคลื่อนการพัฒนางานส่งเสริมการเกษตรซึ่งก่อให้เกิดเครือข่ายความร่วมมือทั้งในด้านเชิงธุรกิจและสังคมตลอดจนการดำเนินการเพื่อการพัฒนากลุ่มยุวเกษตรกรให้เข้มแข็งต่อไปวินีนาถสุรกำแหงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน